บางคนที่พูดเห็นพุทธศาสนาสอนเรื่องทุกข์ อย่างอริยสัจก็เริ่มได้ทุกข์เนี่ยแล้วก็บอกเอ๊ะพุทธศาสนานี่สอนแต่เรื่องทุกข์ มองโลกแง่ร้ายหรือยังไงอะไรเนี่ยเคยฟังแล้วยัง ว่าจะตอบยังไง ถามว่าพุทธศาสนาเนี่ย สอนแต่เรื่องทุกข์เช่นอริยสัจข้อหนึ่งก็ทุกข์นี่เริ่มกันก็ทุกข์เลย พูดเรื่องทุกข์เยอะเหลือเกิน มองโลกในแง่ร้ายมั่ง เนี่ยจะตอบว่าไง แล้วก็ใช้หลักอะไรเป็นมาตรฐานในการพูดคือพูดต้องพูดยังมีหลักด้วย ที่จริงเรื่องนี้พูดบ่อยย้ำพอ ว่าชาวพุทธนี่ก็มองพุทธศาสนา ไม่ค่อยชัดทำให้ตอบเขาไม่ถูก เราต้องรู้ว่าท่านสอนทุกข์ไว้เพื่ออะไรเนี่ยคือทุกข์เนี่ยมันต้องเจอละคนเกิดมาเนี่ย คนไม่เจอทุกข์มีไหมเกิดมา ถ้าตอบขั้นต้นง่ายๆครับพุทธศาสนาไม่ได้ให้หนีทุกข์ เผชิญหน้าปัญหาเจอต้องแก้ไม่ใช่มัวหลบหนีปัญหากันอยู่แล้วมันจะไปได้เรื่องได้ราวอะไร เนี่ยแก้ปัญหาก็ไม่ได้แล้วก็ยัง กลายเป็นการหลบปัญหานั้นเป็นการสร้างปัญหาเพิ่มอีกเนี่ยตัวเองก็ใจไม่ดีอีก เนี่ย แต่ทีนี้ว่าหลักสำคัญในการตอบเรื่องนี้ก็คือว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสทุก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 อย่างนั้นเป็นทุกข์ ตรัสมาให้เสร็จว่าเรามีหน้าที่อย่างไรต่อทุกข์เมื่อมีหน้าที่ต่อทุกข์แล้วก็มีหน้าที่อย่างไรต่อสุข หลักอริยสัจเนี่ยนะ เราก็ได้ยินกันว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้แต่อริยสัจชาวพุทธเนี่ยไม่ค่อยได้ใส่ใจ พระพุทธเจ้าจะตรัสกิจต่ออริยสัจไปด้วย เดี๋ยวกิจในอริยสัจก็ได้กิจต่ออริยสัจก็ได้กิจก็คือหน้าที่สิ่งที่ต้องทำหรือพึงทำเรามีหน้าที่ยังไงต่ออริยสัจสี่แต่ละข้อ หนึ่งทุกข์เรามีหน้าที่อะไรพระพุทธเจ้าบอกทุกข์พึงกำหนดรู้นี่สำนวนพระ กำหนดรู้นี่เรียกว่าปริญญาเนี่ยที่เรามาใช้ปริญญาตรีโทเอกนะ ปริญญาเนี่ยมาจากหน้าที่ต่อทุกข์เลยนะ ปริญญาแปลว่ากำหนดรู้นี่สำนวนสมัยโบราณสำนวนตามประเพณี ก็คือรู้ให้มันชัดว่ามันมีขอบเขตยังไงมันอยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหน เช่นว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยคือเรื่องทุกข์เนี่ยท่านจะเปรียบกับเรื่องแพทย์แพทย์จะรักษาบำบัดโรคนะที่จริงไม่ใช่รักษาโรคเดี๋ยวนี้เรียกรักษาโรครักษารักษาคน แก้ไขโรคบำบัดโรค ใครรักษาโรคเอาไว้ทำไม จริงไม่จริงเนี่ยเดี๋ยวนี้พูดผิดหมด ก็เราก็เลยพูดติดปากกับรักษาโรครักษาไว้ทำไมอ่ะ รักษามันก็ต้องเก็บไว้ใช่ไหม เนี่ยที่จริงเขาเรียกบำบัดโรค รักษาคนให้หายจากโรค รักษาคนให้หายจากโรคพูดไปพูดมากลายเป็นรักษาโรคซะนี่เนี่ย ทีนี้แพทย์เนี่ยจะบำบัดโรคทำไง ก็ต้องรู้ว่ามันเป็นโรคอะไรใช่ไหมตอนแรกเนี่ยเขาจะตรวจวินิจฉัยโรคให้ได้ก่อนเนี่ยวินิจฉัยโรคลักษณะนี้เรียกว่าหน้าที่ที่กำหนดให้รู้ให้มันชัดออกไป ถ้ายังไม่รู้ชัดโรคอะไรเนี่ยจะก้าวต่อไปไม่ได้ นะเป็นโรคปวดหัวตัวร้อนตรวจดู นะมันเป็นที่ไหนตรงไหนใช่ไหม เสร็จแล้วก็ ต่อไปก็จึงจะดูสมุฏฐานของโรคนะ วินิจฉัยโรคแล้วก็ดูตัวไอ้ตัวเหตุที่ทำให้เป็นโรคเช่นปวดหัวเนี่ยปวดหัวที่ไหนปวดจุดไหนมันเป็นอาการของอะไร แล้วก็จึงจะไปสมุฏฐาน บำบัดตัวโรคนะบำบัดไม่ได้ต้องบำบัดเหตุของโรค เช่นท้องเสียเงี้ย แก้โรคท้องเสียต้องไปแก้ว่ามันมาจากอะไรเช่นเป็นเชื้ออะไรแล้วแก้เชื้อนั้นใช่ไหม เออเพราะนั้นเรา บำบัดโรคเนี่ยเราไม่ได้บำบัดโรคจริงอะ บำบัดแก้ไขไอ้ตัวเชื้อโรคหรือตัวสมุฏฐานของโรค แต่ทีนี้ตอนแรกก็ต้องรู้จักก่อน รู้จักว่าเป็นที่ไหนคืออะไร แต่ที่จริงยิ่งกว่านั้นอีกหมอเนี่ยนะจะบำบัดโรคเนี่ย เริ่มเรียนแท้ๆเนี่ยเริ่มเรียนต้องเรียนสรีรวิทยาเรียนกายวิภาคเรียนร่างกายก่อน อ้าวก็จะแก้ไขโรคไปเรียนร่างกายทำไม เพราะร่างกายเนี่ยมันเป็นที่ตั้งของโรค โรคมาเกิดที่ร่างกาย เชื้อโรคมันก็มาทำต่อร่างกายหรือแม้แต่อาการวิปริต ความไม่สมดุล การทำงานบกพร่องของร่างกายเองก็เป็นเหตุให้เกิดโรค แต่รวมแล้วก็คือแพทย์เนี่ยจะแก้ไขบำบัดโรคกลับต้องเรียนเรื่องร่างกายก่อน เหมือนกับเรื่องทุกข์เนี่ย ทุกข์มันเกิดที่ไหนเกิดที่ชีวิตคนต้องเรียนรู้เรื่องชีวิตเพราะนั้นในข้อทุกข์ในเรียนอะไรเรียนขันธ์ห้า คือเรียนชีวิตคนซึ่งเป็นที่ตั้งของทุกข์อีกที นะ เนี่ยแบบเดียวกับแพทย์ เพราะว่าการปฏิบัติผิดต่อชีวิตนั่นเองหรือการ ทำงานไม่เป็นไปตามที่ควรจะเป็นความบกพร่องของการดำเนินชีวิตนี่แหละเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี่ แต่ว่าหน้าที่ต่อทุกข์ก็คือว่าเนี่ยวินิจฉัยรู้กำหนดให้ชัด เราไม่มีหน้าที่เป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ใครเป็นทุกข์ ถ้าใครเป็นทุกข์แสดงว่าผิด ตรงเนี้ยทุกข์นั้นสำหรับรู้ถ้าพูดให้เต็มก็ทุกข์นั้นสำหรับปัญญารู้เป็นเรื่องของปัญญาที่จะรู้ ทุกข์ไม่ใช่สำหรับเป็นแต่ทุกข์สำหรับรู้ รู้เท่าทันรู้เพื่อจะแก้ไข อันนี้ตรงข้ามกับทุกข์ก็คือสุขแต่ที่จริงท่านหมายถึงภาวะไม่มีทุกข์ คือภาวะไม่มีโรคสุขภาพดี ร่างกายสมบูรณ์ภาวะเนี้ยก็คือจุดหมาย ภาวะเนี้ยคือภาวะที่เราต้องการทำให้เป็น เราควรจะเป็นข้อที่ จากทุกข์ข้อหนึ่งต้องรู้ สองสมุทัย เหตุของโรคอาจจะเป็นเชื้อโรค ความบกพร่องของการทำงานของร่างกายหรือการถูกทำร้ายอะไรเนี่ยเนี่ยนี่เป็นสมุฏฐาน สมุทัยที่ต้องแก้เนี่ยต้องบำบัด แล้วก็สามนิโรธจุดหมายคือความไร้โรค ร่างกายสุขภาพสมบูรณ์ใช่ไหม เนี่ยความมีสุขภาพจิตสมบูรณ์นั่นเองก็คือหายโรคทุกข์เนี่ย ความไร้ทุกข์หรือจะเรียกในระหว่างก็เรียกว่าความเป็นสุขเนี่ย เป็นภาวะที่เราจะทำให้มันเป็นขึ้นมา เราจะเป็นเป็นสุข แล้วก็ต่อจากนั้น พอเรารู้ว่าโรค อะไร เกิดจากเชื้อ หรือเกิดจากอะไร นะ จับได้แล้ว แล้วก็ รู้ว่าจุดหมายของเราคืออย่างนี้นะตอนนี้แหละก็วางวิธีแก้ไข วางวิธีรักษา นะจะต้องวางยายังไงให้ยาอะไรบ้างเวลาไหนก่อนอาหารหลังอาหารวันละกี่มื้อ ให้คนไข้ปฏิบัติตัวยังไงทั้งหมดนี้เรียกว่ามรรค มรรควิธีปฏิบัติลงมือทำ เพราะนั้น อริยสัจสี่ข้อก็เราก็มี หน้าที่ ทวนอีกทีหนึ่งทุกข์เรามีหน้าที่กำหนดรู้หรือว่าวินิจฉัย นะรู้ทันมันรู้ตามที่มันเป็น สองสมุทัยเรามีหน้าที่แก้ไขบำบัด สามนิโรธเรามีหน้าที่ทำให้มีเป็นจริงขึ้นมา เนี่ยที่เราจะให้เป็นเนี่ยก็คือข้อนี้ ถ้าพูดในระดับต้นๆก็คือสุขเรามีหน้าที่เป็น <laughs> แล้วก็ มรรควิธีปฏิบัติให้เลิกทุกข์วิธีปฏิบัติให้แก้ไขสมุทัย วิธีปฏิบัติให้บรรลุนิโรธผลที่ต้องการ มรรคอันนี้คือต้องลงมือทำข้อสี่ มรรค พระพุทธเจ้าตรัสไว้เสร็จหน้าที่ เอาละหนึ่งทุกข์มีหน้าที่ปริญญาคือรู้แปลว่าทุกข์นี้เป็นเรื่องสำหรับปัญญารู้เราไม่มีหน้าที่เป็นทุกข์ถ้าใครเป็นทุกข์แสดงคนนั้นปฏิบัติผิด สองสมุทัยท่านเรียกว่าปหานะเรามีหน้าที่ละกำจัด สามนิโรธเรามีหน้าที่ท่านเรียกว่าสัจฉิกิริยาเราทำให้เป็นจริง หรือทำให้แจ้งทำให้ประจักษ์นะทำให้เป็นของประจักษ์ขึ้นกับตัวเอง แล้วก็มรรคเรามีหน้าที่ปฏิบัติลงมือทำที่เรียกภาวนามีหน้าที่ภาวนาก็ว่าทำให้มันเป็นมันมีจริงขึ้น เนี่ยหน้าที่ต่ออริยสัจสี่ข้อเนี่ยสำคัญมาก อย่ารู้แต่เพียงอริยสัจสี่ต้องรู้หน้าที่ต่ออริยสัจด้วย แล้วเราจะตอบไม่ผิด เพราะในพุทธศาสนา สอนให้เราเป็นสุข แต่สอนให้เรารู้ทันทุกข์ ก็หมายว่าทุกข์สำหรับรู้สุขสำหรับเป็น <laughs> ฉะนั้นพุทธศาสนาศาสนาแห่งความสุขไม่ใช่ศาสนาแห่งความทุกข์นะ แต่ว่าเราไม่หนีทุกข์เราสู้หน้าเผชิญด้วยปัญญาใช่ไหม ถ้าเราใช้หลักนี้ตอบก็สบาย และอย่างหลักหนึ่งที่ควรจะรู้ไว้อันนี้ง่ายๆก็คือพระพุทธเจ้าตรัสวิธีปฏิบัติต่อเรื่องสุขทุกข์ไว้ ว่าหนึ่งไม่เอาทุกข์ทับถมตน คนจำนวนมากเนี่ยเอาทุกข์มาทับถมตัวเองใช่ไหม อยู่ดีๆแหละไปคิดเรื่องอะไรแต่อะไรมาทำให้หัวสมองทุกข์ เยอะเลยนะ นะอย่างคนแก่ๆก็นั่งกลุ้มใจเอาเรื่องโน้นเรื่องนี้มานะหรือว่าอย่างคนหนุ่มๆก็ ตัวเองก็อยู่ดีๆแหละไปเที่ยวหาเรื่องมาทุกข์ไปเที่ยวเที่ยว มัวเมาอะไรแต่อะไรอาหารกินที่จะสุขภาพดีก็ไม่กินนะไปกินไอ้ของที่มันทำให้ร่างกายเสียหายใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าเอาทุกข์ทับถมตน สองไม่ละทิ้งสุขที่ชอบธรรม สุขที่ชอบธรรมที่มันไม่ได้เสียหายอะไรไม่เบียดเบียนใครนี่ท่านไม่ให้ละทิ้ง สามแม้แต่สุขที่ชอบธรรมนั้นก็ไม่ให้สยบมัวเมาเออเรามีสุขที่ชอบธรรมเราไม่ทิ้งแต่ว่าเราก็ไม่สยบไม่ติดจมอยู่ไม่มัวเมาอันนี้ก็สำคัญใช่ไหม พระพุทธเจ้าตรัสไว้แต่ละตอนละตอนเลยไม่ให้มันเสีย ใช่ไหม อ้าวสุขเกิดไปติดซะอีกก็เสียอีกแหละ นี้ต่อไปสี่ ปฏิบัติเพื่อก้าวสู่ความสุขที่ประณีตขึ้นไปนะหมายความว่ายังมีสุขที่ดีกว่านี้อย่าไปหยุดอยู่แค่นี้ เช่นสุขที่อาศัยวัตถุพึ่งพาสิ่งภายนอกนี่เป็นสุขขั้นต้นท่านยอมรับแต่ยอมรับอ้าวมีโทษมากนะ ถ้าคุณติดอยู่นี่นะไอ้สุขประเภทนี้มันต้องขึ้นต่อสิ่งภายนอกไม่เป็นอิสระกับตัวคุณเอง แล้วก็เมื่อขึ้นต่อสิ่งภายนอกเราต้องหามามันมีจำกัดก็ต้องแย่งชิงกัน เกิดปัญหาทางสังคม ท่านก็เลยบอกให้พัฒนาความสุขระดับอื่นต่อไปความสุขในทางคุณธรรม ความมีเมตตาการอยู่ร่วมกันด้วยไมตรีนะอย่างความสุขในครอบครัวที่มีความรักความอบอุ่นความสุขในระหว่างมิตรสหายนี่ก็มีอีกระดับหนึ่ง แต่อย่างน้อยว่าให้มันมีหลายๆอย่างมาช่วยกัน แล้วมีความสุขกับธรรมชาติแวดล้อมนะ แล้วความสุขจากการรู้จักวางจิตใจของตัวเองให้ถูกต้อง ความสุขจากการมีปัญญาที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้อะไรต่างๆเหล่านี้ พัฒนาขึ้นไปอย่าไปหยุดอยู่แค่ความสุข ระดับเดียว ตกลงว่าเอานะวิธีปฏิบัติต่อทุกสุขหนึ่งไม่เอาทุกข์ทับถมตน สอง ไม่ละทิ้งสุขที่ชอบธรรม สามแม้ในสุขที่ชอบธรรมก็ไม่สยบมัวเมา สี่ ปฏิบัติเพื่อก้าวไปสู่ความสุขที่ประณีตขึ้นไป ก็ชีวิตก็จะพัฒนาไปด้วย เมื่อเราพัฒนาไปสู่ความสุขที่ประณีตขึ้นไปเนี่ยเราต้องพัฒนาตัวเองทุกด้านต้องพัฒนาปัญญาต้องพัฒนา คุณสมบัติทางจิตใจอะไรต่างๆพัฒนาพฤติกรรมในการอยู่ร่วมกับเพื่อนมนุษย์ วันนี้ก็เนี่ยอย่างนี้ที่พูดมาปรารภก็คือให้เข้าใจเรื่อง การปฏิบัติต่อเรื่องสุขเรื่องทุกข์เพราะนั้นพุทธศาสนานี่เป็นศาสนาแห่งความสุขไม่ใช่ศาสนาแห่งความทุกข์เลย ถ้าอ่านคำสอนเนี่ยก็เห็นอริยสัจทุกข์ก็บอกพุทธศาสนาสอน ว่าชีวิตเป็นทุกข์เนี่ยเราไปอ่านตำราฝรั่งเอนไซโคลพีเดียอะไรเนี่ยจะพูดอย่างเงี้ย โยงไม่ได้ว่ามันอย่างไงคำสอนว่าเป็นทุกข์แต่ตัวคนอยู่เป็นสุข เนี่ยก็เนี่ย คือจับไม่ถูก จับจุดไม่ได้ อันนี้เข้าใจแล้วอย่างนี้ตอบได้นะฮะ เนี่ยก็ตอบว่า อ๋อทุกข์พุทธศาสนานั้นสอนว่าทุกข์สำหรับรู้อืมเป็นสำหรับเรื่องสำหรับปัญญารู้นะ แต่ว่าสุขนั้นสำหรับชีวิตเราจะเป็น <laughs> งั้น
พระพุทธองค์เมื่อทรงแนะนำสั่งสอนพระสาวกในบางกรณีก็สอนไม่เหมือนกัน ถึงขั้นตรงข้ามกันเลยก็มี ขณะที่พระเจ้านี่มองลบในหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของกามสุข เรื่องของสังขาร แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งพระองค์ก็มองบวก คนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมพระเจ้านี่เอาไงกันแน่นะ เดี๋ยวมองลบเดี๋ยวมองบวก ที่จริงไม่ได้ขัดแย้งกันนะ พระพุทธองค์มองลบในเรื่องที่คนเนี่ยชื่นชมสรรเสริญหรือเห็นแต่บวก เช่นรูปรสกลิ่นเสียงที่น่าพอใจ หรือว่าโลกธรรมฝ่ายบวก พระพุทธองค์ก็เลยชี้ให้เห็นอีกแง่หนึ่งว่ามันเป็นลบนะมันเป็นโทษนะ มันทำให้ทุกข์นะ แต่ไอ้สิ่งที่คนรังเกียจคนไม่ชอบ พระพุทธองค์ก็ชี้ให้เห็นว่ามันก็มีข้อดีนะ ต้องรู้จักเอามาใช้ ทั้งหมดนี้เนี่ยเพื่ออะไรนะ ก็เพื่อให้มีจุดมุ่งหมายเดียวคือเพื่อให้คนไม่ทุกข์ ที่พระองค์พูดเนี่ยถึงด้านลบของสิ่งต่างๆที่ผู้คนชื่นชมสรรเสริญเนี่ยก็เพื่อจะได้ไม่ไปหลงมัวเมา คราวนี้เวลาพระเจ้ามองบวกนะกับสิ่งที่มันเป็นทุกข์อ่ะ อันนี้ก็เป็นจุดหมายเดียวกันนะ ก็เพื่อเพื่อจะได้ใจไม่ทุกข์นะ เวลาเจ็บเวลาป่วย เวลาถูกต่อว่าด่าทอ ประสบความสูญเสียพลัดพราก พระองค์ก็ชี้เห็นว่าเออเนี่ยนะ มันก็สอนธรรมให้กับเรานะ
พระพุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ยท่าทีต่อความสุขก็คือว่าหนึ่งไม่หาทุกข์มาท่วมทับตน ไม่หาทุกข์มาท่วมทับตน คนเรานี่ชอบหาทุกข์มาทำร้ายตัวเอง โดยเฉพาะการฟุ้งซ่าน สิ่งไม่ดีผ่านไปแล้ว ยังเก็บเอามาคิด คิดแล้วก็ทุกข์เอง เวลาเราโกรธแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่มันทำร้ายตัวเองทั้งนั้นแหละ ไอ้คนที่เขาพูดไม่ดีกับเราเขาก็พูดไปเขาก็สบายใจไปแล้ว แต่เราเสียกลับมาทุกข์ ด้วยความคิดของตัวเอง เอาเรื่องนั้นแหละมาคิดซ้ำคิดซาก อันนี้ข้อแรก ท่าทีต่อความสุขก็คือว่าหนึ่งไม่ไม่หาทุกข์มาท่วมทับตน ข้อที่สองคือว่า ไม่ละทิ้งความสุขที่ได้มาโดยชอบธรรม ไม่ละทิ้งความสุขที่ได้มาโดยชอบธรรม เอาความสุขที่ได้มาโดยชอบธรรมก็อย่าทิ้งนะ เห็นแล้วก็ซาบซึ้งในสิ่งดีๆที่เรามี เห็นความสุขที่เรามี รู้จักชื่นชมความสุขที่เรามี แล้วก็ไม่ทิ้งความสุขที่เรามีแล้วเนี่ย แต่คนจำนวนมากทิ้งนะ เพราะไปอยากได้ความสุขข้างหน้าที่ยังมาไม่ถึง เลยทิ้งเลยไอ้ความสุขที่มีอยู่ในปัจจุบัน ทิ้งด้วยความไม่รู้ หรือทิ้งเพราะไม่เห็นคุณค่า เพราะไปวาดหวังว่าไอ้ข้างหน้านี่มันดีกว่าประเสริฐกว่ามันเหมือนเนื้อก้อนที่ใหญ่กว่าก้อนที่เรามีอยู่ เราเลยทิ้งมันไปเลย นี่เรียกว่าทิ้งความสุขโดยชอบธรรม พระพุทธเจ้าก็ไม่สรรเสริญนะ แต่ทีนี้คราวนี้บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะในเมื่อเราเห็นความสุข ถ้าเราเห็นความสุขแล้วเรามีความสุขอยู่แล้วอยู่ที่บ้านก็มีความสุขอยู่แล้ว นะอยู่ที่ในเมืองก็มีความสุขอยู่แล้ว แล้วมาปฏิบัติทำไม มาปฏิบัติก็เพราะว่า ไอ้ความสุขที่เรามีนั้นเนี่ย มันก็ไม่เที่ยงนะ เราต้องเรียนรู้ที่จะ ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น กับความสุขที่เรามีอยู่ หรือ ฝึกเพื่อที่จะได้รู้เท่าทันและไม่ทุกข์ ในยามที่ความสุขนั้นมันเสื่อมสลายไป เราก็ไม่แน่ใจว่าสุขภาพที่เรามีเนี่ย มันจะดีไปอีกนานเท่าไหร่ เราก็ไม่แน่ใจว่าคนรักลูกหลานพ่อแม่ที่เรามีอยู่เวลานี้เนี่ยเขาจะไปจากเราเมื่อไหร่แต่เขาต้องไปแน่ แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่มันจะอยู่ยั่งยืนหรือเปล่าไม่มีใครบอกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือนอกจากจะเห็นความสุขที่เรามี รู้จักชื่นชมความสุขที่เรามี แล้วก็ไม่ทิ้งความสุขที่เรามีแล้วเนี่ย เราก็ต้องเรียนรู้อีกขั้นหนึ่ง เลยต้องเรียนรู้ที่จะไม่สยบมัวเมาแล้วก็รู้จักปล่อยวางไม่ยึดติดถือมั่นกับความสุขที่เรามี ต้องเรียนรู้ที่จะไม่สยบมัวเมาแล้วก็รู้จักปล่อยวางไม่ยึดติดถือมั่นกับความสุขที่เรามี เมื่อถึงเวลามันจากไปมันสูญไปมันแปรเปลี่ยนไปก็ไม่ทุกข์ นะนี่เป็นการบ้านอีกขั้นหนึ่งซึ่งเราต้องฝึกด้วย ฝึกขั้นแรกก็คือเห็นความสุขที่เรามีอยู่ให้ได้ ให้เห็นและก็ซาบซึ้งในสิ่งดีๆที่เรามี และขั้นที่สองคือว่าพร้อมที่จะรักษาใจปกติได้เมื่อความสุขที่เรามีอยู่นั้น มันสูญสลายไป ตรงนี้ยิ่งยากกว่า เพราะว่าเรามักจะอยากให้มัน คงที่ บางคนจะบอกว่าเอาละฉันไม่อยากได้อะไรมากกว่านี้แล้วฉันพอใจฉันพอเพียงแล้ว แต่ขอให้ไอ้ที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ไปจนตายแล้วกัน อันนี้มันฝืนความเป็นจริง ถึงแม้เราจะพอเพียงในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วแต่เราก็ต้องฝึกอีกขั้นหนึ่ง นั่นก็คือว่า เมื่อถึงเวลาที่มันเสื่อมไปแปรสภาพไป หรือเกิดความพลัดพรากสูญเสีย เราก็ไม่ทุกข์ ถึงเวลาเจ็บป่วย ถึงเวลาคนรักตายจากไป ถึงเวลาทรัพย์สินเงินทองมันหดหายไปจะด้วยเพราะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ เราก็อยู่ได้ ถึงจนกว่านี้ก็เป็นสุขได้ ไม่หวั่นไหว อันนี้แหละที่พระเจ้าบอกว่าเนี่ย นอกจากเราจะไม่ละทิ้งความสุขโดยชอบธรรมแล้วเนี่ยเราต้องรู้จักที่จะ ฝึกใจให้เป็นอิสระไม่เสียบมัวเมาในความสุขที่มีอยู่ คือไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่เป็นทาสมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องปฏิบัติธรรมทั้งๆที่ ไอ้ชีวิตที่เรามีอยู่ก็สุขอยู่แล้ว